อ่านยัง อ่าสวัสดีครับคุณลูกค้า เอ่อวันนี้ ผมจะมาอธิบายรีวิวทุกซอกทุกมุมของรถนะฮะ ผมต้องบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยรถทุกคันเนี่ย ผมเป็นคนคัดกรองเข้ามาเองนะครับด้วยเหตุผล นะฮะในการซื้อเข้ามาเพื่อตอบคำถามลูกค้า ผมบอกเลยนะฮะอันดับแรกเวลาผมซื้อรถเข้ามาหนึ่งผมเน้นเรื่องของโครงสร้าง ใครๆต้องการรถที่เป็นโครงสร้างดีนะฮะข้อที่หนึ่งนะครับ นะฮะโครงสร้างดีคือไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนนะครับหัวใจหลักสองเครื่องยนต์ นะครับ หัวใจเนี่ยหลักๆสองข้อนี้ผมเน้นมาเลยต้องมีนะฮะอ่ะทีนี้ผมก็จะมา ตีแผ่ในเรื่องของ รถนะฮะอันดับแรกก่อน หัวเกียร์ต้องแน่น อันนี้หัวเกียร์ต้องแน่นนะครับ นะเด้งกลับเด้งไปเด้งมานะครับ จะไม่ควงโคกเครกนะฮะ บูทบูทในเกียร์เนี่ยจะแน่นนะครับ นะฮะ นะครับอันดับที่สองนะครับ นะครับ คลัตช์ นะฮะ ถ้าปั๊มคลัตช์เสียเนี่ยมันจะแข็ง หรือมันจะมันจะฟรีนิดนึงก่อนแล้วก็จะแข็ง นะซึ่งรถ ที่ปั๊มคลัตช์จะเสียจะเป็นอาการประมาณนี้นี่คือโรคของคลัตช์ที่มันจะเสียเขาเรียกปั๊มคลัตช์บนกับปั๊มคลัตช์ล่างนะครับอันนี้นะฮะ โอเคอ่ะผมมาลงต่อไปอ่าโอเค แอร์เย็นปกตินะครับ นะมีความเย็นนะในระดับปกติมาตรฐาน นะฮะผมอธิบายเลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะฮะ หนังแท้นะครับ ไม่ยุ่ยมือไม่เปื่อยไม่เปื่อยมือนะฮะ นะครับ นะฮะหนังจะไม่เปื่อยมือเปื่อยมือหมายความว่า ถูกการจับเยอะ หรือการบีบ นะฮะจะทำให้พวกหนังพวกนี้สึกนะฮะอันนี้ไม่มีสึกนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็แผงประตูแผงประตูแผงหลังคานะฮะ นะครับสะอาดปกตินะฮะคันนี้นะครับ บอกก่อนตัวนี้เป็นรถ X Series
แพลทินัม
เออ super platinum ตัวนี้มี Navigator ด้วยอ่าแพนไปที่ Navigator อันนี้คือ Navigator Navigator แผนที่นำทางดาวเทียมนะครับ
จอสัมผัสเลย
อ่านะครับ แล้วก็มีบลูทูธโทรศัพท์ด้วยนะครับ นะบลูทูธโทรศัพท์นะฮะ มี Navigator นะครับ ปุ่มรับสัญญาณดาวเทียมอยู่ด้านซ้ายมือ ปุ่มรับรับสัญญาณดาวเทียมอยู่ซ้ายมือ นะครับแล้วก็ตัวเบาะ บอกได้เลยว่าเป็นหนัง เป็นหนังที่เราหุ้มมาใหม่จากตัวเราเองนะครับจากจากจากทางค่ายเรานะเรารับมาก็ ก็ปรับเปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีเบจนะฮะให้มันเข้ากับตัวแผงประตูนะฮะที่เป็นสี สีเบจนะครับตัวนี้นะฮะ คันนี้ เอ่อ ไมล์ไม่เยอะด้วย ไมล์แสนกว่าโล เจ้าของเก่าเนี่ยเป็นลุงลุงกับป้าแก่ๆมาขายรถที่เต็นท์จำได้เลย นะพอดีมีคนรู้จักพามานะครับ เป็นรถลำดับ ลำดับที่หนึ่ง เจ้าของคนเดียว นะฮะไฮไลท์ของรถคันนี้นะผมบอกเลยโครงสร้างสวย โครงสร้างสวย หมายความว่าแปลว่า คานหน้าจะเดิม เพจอยู่น็อตไม่ขยับ สีพื้นเดิมคานหน้าเดิมสติกเกอร์ใต้ฝากระโปรงอยู่ครบนะฮะแผ่นกันความร้อนอยู่นะครับ นะฮะ นี่คือจุดดีของข้อนี้ตอนที่ผมรับรถเข้ามาผมจะจำภาพมันได้นะฮะ ถึงพูดได้เพราะว่าผมจำภาพ ตอนที่เรารับซื้อเข้ามาเรา เราเราจะวิเคราะห์เราผมก็เอาภาพที่เราวิเคราะห์วันนั้นน่ะมาเล่าให้ดูนะฮะนะครับ แล้วก็
ลูกระนาดเยอะหน่อย
อ่า นะฮะ ช่วงล่างดีผมบอกให้เลยนะครับ โช้คไม่มีแตกสี่ต้นนะฮะถ้าถ้าโช้คแตกน้ำมันมาเยิ้มที่ต้นเสานะครับ พวงมาลัย ตรงนะครับ พวงมาลัยตรง ไม่กินซ้ายเป๋ซ้ายเป๋ขวานะครับพวงมาลัยตรงนะฮะคันนี้ นะฮะ บอกได้เลยนะฮะคันนี้ perfect ที่สำคัญรถเรา ซื้อรถกับเราเรามี warranty นะครับก่อนส่งมอบเนี่ยเราก็ มีการ maintenance อยู่แล้วนะฮะ และหลังจากที่ลูกค้าโลกไปเนี่ยฮะนะฮะ ในหนึ่งเดือนเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรเข้ามาเคลมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ นะฮะผมบอกได้เลย นะฮะกระจกไฟฟ้า ด้านขวาปรับได้ปกติ ด้านซ้ายปรับได้ปกติ นะให้รู้ไว้อ่า นะ นะนี่ฮะดูหน้าจอของตัว มันจะเคลื่อนมาได้นะฮะ อืม
พี่เอจอดข้างหน้าแล้วไปดูโครงสร้างข้าง รถก็ได้
อ่า อ่าโครงสร้างในรถเนาะ อ่าโอเคเดี๋ยวมาดูโครงสร้างในรถกัน
ระหว่าง
อ่าโอเค
บ้านเรา
อ่าเดี๋ยวพามาดูโครงสร้าง แอร์เย็นปกตินะครับคันนี้ไม่ต้องห่วง นะครับ เป็นรถสี่ประตูเครื่องดีเซล เจ้าของระดับเดียว นะฮะ เดี๋ยวพามาดูภายนอกแล้ว เรื่องโครงสร้าง นะฮะ ที่สมบูรณ์ที่มันถูกหลักนะฮะ เป็นอย่างไร ผมจะพูดในส่วนที่ คนซื้อ อ่าก็อยากได้โครงสร้างที่สวยอ่ะมาดูผมมาผ่าเคสเลยนะฮะ อ่ะมาดูกันต่อ อ่ะผมพามาดูอันนี้หรอกกันนะฮะ โครงสร้าง เวลาผมซื้อรถเข้านะรับรถเข้าหรือว่าจะเทิร์นเข้ามาอะไรก็แล้วแต่นะฮะ อันดับแรก คานหน้า เดิม สีพื้นจะต้องเป็นเบอร์นี้นะครับ สีพื้นจะต้องเป็นเบอร์นี้นะครับเพจ นะครับจะต้องไม่ยับ นะฮะมุมสี่มุมจะต้องไม่ยับนะฮะที่สำคัญนะฮะเป็น mark อันหนึ่งก็ สีดำแต้มชมพู จากโรงงานจะต้องเป็นอย่างนี้ เน้นย้ำนะฮะจากโรงงานจะต้องเป็นอย่างนี้ น็อตไม่เคยไขนะครับ ฝากระโปรง แสดงว่า เอ่อไม่เคยไขนะครับ ที่สำคัญนะฮะเครื่องยนต์นะฮะดูตอนตามฝาสูบ นะฮะฝาสูบหรือตาม รอยยาแนวของ น้ำยาปะเก็น ไม่เคยถูกเปิดนะฮะไม่จำเป็นจะเป็น ฝาหน้าเครื่อง หรือว่า เป็นเรื่องของตัวฝาสูบนะครับแห้งสนิทชัดเจนนะฮะตัวเทอร์โบนะครับไม่มีน้ำมันซึมจากการรั่วนะฮะของไอน้ำมันเทอร์โบนะครับอ่า นะครับคันนี้มีเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับ เอกเบรก เอ บี เอส รถเดิมจะต้องดูตามเหตุผลตามนี้นะครับอันนี้คือในส่วนของการ วิเคราะห์โครงสร้างด้านหน้าที่สำคัญฝากระโปรงนะฮะ สติกเกอร์สองชิ้นนี้ไม่มีขายนะ มีขายแค่ครั้งแรกจากโรงงานเท่านั้นไปหาซื้อจากศูนย์ก็ไม่มี นะฮะสิ่งนี้จะเป็น arm นะฮะ ซึ่งมันจะมีขายครั้งเดียวนะฮะบางคนเนี่ยหรือบางที่เนี่ย รถมันชนมาเขาลอกสติกเกอร์ออกมาแปะแต่สุดท้าย วิธีจับผิดก็คือ มุมของสติกเกอร์มันจะเผยอครับ นะฮะมันดูไงก็รู้ครับคือสิ่งที่มันทำมาจากครั้งแรกโรงงานเนี่ยกับมันมาทำครั้งที่สองยังไงก็ไม่เหมือนกันนะฮะผมการันตีฟันธงผมให้เป็นศูนย์ด้วยศูนย์จากจากจากค่ายรถโดยตรงจากตีเพชรเนี่ยยังไงก็ทำไม่ได้ครับ นะครับงานจากสายพานการผลิตจากงานกับ เอ่อมาจากการทำอีกรอบต่อให้เป็นศูนย์ไงก็ไม่เหมือนนะฮะโครงสร้างอ่ะเรามาดูต่อ นะครับ โอ้เชสซีดำมาก ดำดีสนิทดีเลยนะฮะเชสซี อาจจะมองไม่เห็น อ่า นะนะโครงสร้างด้านหน้าอีกส่วนหนึ่งอ่าผมพามาดู นะครับ นะครับเวลาผมวิเคราะห์รถนะฮะหนึ่ง เสา A จะต้องเดิม นะครับ เสานี่จะต้องเดิมมันลื่นนะครับวิธีวิเคราะห์ รูปไม่ต้องไม่สากสากมือ นะครับ นะฮะเสา นะครับ น็อตแก้มหน้าซ้าย น็อตนี่ฮะนี่นี่นี่ข้างบน ไม่เคยไขแสดงว่าไม่เคยชนนะครับ เสาซอกประตูต่างๆนะครับจะต้องเป็นสีมันวาวจากโรงงานเท่านั้นนะฮะ หัวน็อตประตูไม่เคยไขนะฮะไม่เคยถูกเปลี่ยนประตูหรือว่าการที่จะนำประตูออกมาขึ้นรูปอะไรใหม่นะฮะอันนี้เป็น part เดิมจากสีเดิมโรงงานแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะ โอเค เลน้ำยาด้านข้าง หัวกระบะตรงนี้นะครับเส้นตรง เดิมตามรูปเลยครับอันนี้นะฮะ liner สวยมากคันนี้ผมบอกเลย นะครับ ใหม่กิ้งเช้งกระเดะเลยนะฮะ liner สวยงามมาก นะครับ อ่า มีกล้องถอยหลังด้วยครับคันนี้นะครับตัวนี้เป็น super platinum เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ อ่า แล้วก็ เม็ดอาร์คซ้ายขวาจะเดิมหมดนะฮะหมุดของโรงงานจะเป็นแบบนี้ หมุดของโรงงานจะเป็นอย่างนี้นะฮะหมุดโรงงานซ้ายกับขวานะ นะครับ โอเค นะฮะโครงสร้างสวยนะครับคันนี้ เชสซีดำไม่มีแดงอ่ะมุมนี้เชสซีเห็นชัดเลย คุณลูกค้ามาดูเลย นี่โดนแสงเห็นไหมฮะดูเนื้อโลหะ เนื้อโลหะที่มาจาก โรงงานนะฮะจะเป็นเบอร์ประมาณนี้ นะครับ อ่า นะฮะ อืมแล้วก็ตัว super platinum เนี่ย มันจะเป็น บันไดที่เป็นสีโครเมียม นะฮะ อ่าเป็นสีโครเมียมนะฮะ จากโรงงานเบาะหนังเอามาดูก่อนเบาะหนัง ชึบ นะฮะแผงประตูก็หุ้มด้วยหนังนะครับ เบาะนั่งหน้า ต้องบอกก่อนว่าเป็นหนังที่ หุ้มใหม่ ป้ายแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับตัวชิ้นงาน นะฮะ อันนี้เป็นหนังที่เราหุ้มใหม่นะครับ รับรองสะอาด นั่งแล้วรู้สึกแบบเออเขาเรียกนะ นั่งได้เต็มก้นเต็มหลังหน่อยเพราะว่าหนึ่งมันสะอาดอะนะฮะ รถผ่านการใช้แล้วนะฮะเรื่องนี้สำคัญนะฮะเรื่องของความสะอาดเรื่องของ อรรถรสของ ของบรรยากาศในห้องโดยสารอันนี้สำคัญนะฮะจะเป็นเรื่องของสี กลิ่นพวกนี้สำคัญอันนี้ผมจะให้น้ำหนักสำคัญมากนะฮะสิ่งพวกนี้เราจะต้อง คลีนให้สะอาดมากเลยแล้วรถทุกคันเวลาทำสะอาดเนี่ยผมบอกเลยกันนะ สำหรับที่ผมเนี่ยผ้าหลังคา ผ้าพื้นที่เป็นพรมเราถอดหมดเลยนะฮะ ถอดแล้วก็เอาน้ำเนี่ยวิ่งผ่าน วิ่งผ่านเพื่ออะไรเอาเอาคราบฝุ่นเอาคราบ กลิ่นออกมาจาก ตัว ชิ้นงานที่เป็นผิวผ้าพื้นผ้านะฮะพวกนี้เราจะออกมาอย่างนี้นะฮะ โอเคนะฮะผมก็ขออนุญาตสรุป นะฮะเจ้า D-Max สี่ประตูนะฮะ super platinum นะฮะแต่เพียงเท่านี้นะฮะว่า ไฮไลท์ใจความสำคัญของรถคันนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างที่เห็นนะ อ่าราคาคันนี้นะครับโทษที ผม ท่านะ อ่าสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะฮะคันนี้สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะฮะสำหรับ ท่านใดที่หาอยู่นะครับรถสี่ประตูเครื่องดีเซลเครื่องดีเซล สองจุดห้า นะครับคันนี้เลยนะฮะ อ่ารอเจ้าของนะฮะ นะฮะรอเนื้อคู่มายนโฉมนะฮะมาสัมผัส ได้นะฮะที่ห้าเก้าโตคานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะ เราก็ ขออนุญาต สรุปการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีคลิปหน้าใหม่ๆดีๆจะมาอธิบายนะฮะให้ฟังนะฮะโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ